ปาดก่อนี่ ก่อนี่ ยอดใหญ่ๆเลย ปาดพี่น้องอวบๆเลย อวบทั้งนั้นเลยต้นนี้ไหมปาดพี่น้องเลยไง พุ่มเดียวกำใหญ่เลย ปาดพี่น้องมาพ้อหญ้ายอดหญ้าตั๊กแตนมึงแน่ ยอดงามงามพี่น้องเอ้ย เก็บซั่นแล้วบัดนี้ เอ้ย ผักอันนี้เอาไปกินอัน กับไอ้ตำบักหุ่งไหมพี่น้องแซ่บแซ่บมันจะกรอบนะจ๊ะ กรอบแล้วมันก็จะคือยอดกฐินนะคะพี่น้องเนี่ย ปาดยอดงามๆเลยมึงเนี่ย อ่อนๆมาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี มาเก็บผักป่านำกัน สวัสดีจ้าพี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคน ออกมาหาเก็บผักป่าอีกแล้วจ้าพี่น้องมื้อนี้จักสิได้ผักอีหยังดอกค่ะพี่น้องลุ้นไปนำกัน อืม อันอันนี้ยอดหญ้าตั๊กแตนเด้อจ้านี่ ยอดหญ้าตั๊กแตนอ่อนๆโอ้ยอ่อนซ้อนเลย มึง ยิ่งเก็บยิ่งแตกดิค่ะพี่น้องนี่แตกยอดมาเก่าจ้ะ แล้วก็โดนน้ำพอถึกน้ำฝนจังซี้นะจ๊ะโอ้ หลุดมาแล้ว มื้อนี้อากาศ บ่ค่อยหนาวปานใดค่ะพี่น้อง แดดจ้ะ แต่ว่ามื้อเช้าก็ครึ้มครึ้มตอนนี้ก็ แดดจักหน่อยทั้งแดดทั้งครึ้มนั่นล่ะค่ะพี่น้องผักหูแมวกองามงามพี่น้อง เก็บเลยเก็บเลยจ้ะ อือ ผักหูแมวค่ะพี่น้อง เดี๋ยวตัดเอาอ่อนๆนะจ๊ะ ทากน้อยหลายหลายพี่น้องเพราะว่าอั่น อากาศชื้นเนาะจ้ะ เนี่ย ผักหูแมว กินสดก็ได้เด้อจ้ะผักอันนี้ มีสรรพคุณนี่ค่ะพี่น้องสรรพคุณทางยาเนาะจ้ะ จะกรอบอร่อยจ้ะงามเลยจ้ะ ตัดเอาอ่อนๆนะจ้ะเนาะ อ่อนๆ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายเด้อจ้าเด้อพี่น้อง ทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณ ทั้ง คอม เอฟ ซี คอมเมนต์ทั้ง เอฟ ซี บ่คอมเมนต์นั่นน่ะจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า เข้ามา รับชมเข้ามาให้กำลังใจ อืม นี่ เก็บดอกผักบัดนี้พี่น้องเนี่ย ดอก ดอกผักกาดป่า อุ้ยเอาไปนึ่งปลานั่นนี่นะ สิได้ไปซื้อปลามาไว้แต่นึ่ง ไปหาเบิ่งปลาอยู่พี่น้องบ่มี มื้อหนึ่งอันว่าสิซื้อปลามาไว้นี่ล่ะ สิมาเก็บผักอันนี้ไปนึ่งแหม บ่มีจ้ะ เลยบ่ได้ซ้ำอยากกินนึ่งปลานะพี่น้อง มื้อเช้านี้ก็ ป้าอยู่เข้าไปในเมืองเนาะ ก็ไปแวะอยู่เดะจ้ะ แวะซูเปอร์มาร์ท แวะเบิ่งปลา ซูเปอร์มาร์ทที่เคยไปซื้อปลานั่นก็คือว่า เขาเจ้าสิลงวันพฤหัสจ้ะปลาสดนะจ้ะพี่น้อง อืม ถ้าอยากได้อั่น ปลาปลาสดเนาะจ้ะอยู่เอ่อซูเปอร์มาร์ทใกล้บ้าน ป๊าดดอกนี้ ป๊าดกอนี่พี่น้องพู้นน่ะ กอนี้ตั้งหลายยอดเลย อืม เอาเด็ดจั่งซี้เขาก็แตกมาใหม่เดะพี่น้องแตกออกมาใหม่จ้ะ ป๊าดกอนี้ กอนี้ ยอดใหญ่ๆเลย เก็บผักกาดป่ามื้อนี้โอ้ยฟินคักค่ะพี่น้องเอ้ยตั้งหน้าตั้งตาเก็บอย่างเดียวพี่น้อง เอฟ ซี ฟินนำป้ายุบ่ค่ะพี่น้อง ป้ายุตั้งใจเก็บอย่างคักเลยค่ะพี่น้องจนบ่ปากบ่เว้า คือมันมันอีหลีเดะค่ะพี่น้องเสียงเด็ดแหมผักไหมค่ะพี่น้องเอ้ย ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายเด้อจ้าเด้อทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกการติดตามทุกๆคอมเมนต์เด้อป้ายุอ่านทุกๆคอมเมนต์เด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งคอมเมนต์ทั้งบ่คอมเมนต์เด้อจ้า มาจ้าพี่น้อง เอฟ ซี มาเก็บผักกาดป่านำกันจ้าดอกผักค่ะพี่น้อง เขาถืกน้ำฝนโอ้ยพี่น้องเอ้ยเขาแตกอย่างคักเลยงามอย่างคักเลย จ้า เก็บจนบ่หวาดบ่ไหวเลยค่ะพี่น้องว่าอยากเก็บไปฝากพี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้เนาะจ้าเนาะ ผักปลอดสารผักฟรีค่ะพี่น้องมาเก็บมันๆรัวๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งกอนี่เบิ่งยอดนี่พี่น้อง พู้นน่ะแตกมานำข้างอีกนะพี่น้องเอ้ย เด็ดให้เขาแตก เด็ดตัวใดแฮ่งแตกดีเดะพี่น้อง แตกยอดออกมานำข้าง ป๊าดพี่น้องเอ้ย เก็บเด็ดเด็ด เดี๋ยวสิเก็บไป ส่งไปให้หมู่กินนำพี่น้องเอ้ยให้หมู่ให้พวกกินนำ เก็บไปเผื่อหมู่เด้อจ้าพี่น้อง อืม โอ้ยงามคักแท้ มันซอนเด้บัดนี้ ปาดพี่น้องอวบๆเลย อวบทั้งนั้นเลยต้นนี้ไหม อ่อนซ้อนเด้ นี่นะพี่น้อง คักบ่จ้ะ เบิ่งพี่น้องเอ้ยมีแต่ปุ่มใหญ่ๆเบิ่งแหน่ พุ่นน่ะ แต่ยอดยอดใหญ่ๆพี่น้องมีแต่ดอกพุ่นน่ะกำลังออกดอกโอ้ยหลายคักพี่น้องเอ้ย หลายคักหลายคักมาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี มาเก็บ ดอกผักกาดป่านำกันจ้า พูนพูนพูนพี่น้อง เป็นพุ่มเป็นพุ่มนั่นแม่นหมดดิค่ะพี่น้องเอ้ย แม่นหมดดิจ้าพุ่น ปาดพี่น้องเอ้ยแม่ พุ่มเดียวกำใหญ่เลย ซ่อนน้ำปลาอยู่บ่พี่น้องเอ้ยงามคักงามแน่จ้ะ ว้า พี่น้องเอ้ย ยอดใหญ่ๆ อ่ะเก็บเลย ป๊าดกอหนึ่งนี่ดอกหลายอยู่เดะพี่น้อง กอหนึ่งก็แตกดอกหลายเลย อืม โอ้นี่พี่น้อง โอ้เก็บเลย แต่ว่าทากแทะแล้วพี่น้องอันนี้เอาไว้เนาะจ้ะ เอาซ่อนผักเมืองนอกบ่พี่น้องอุดมสมบูรณ์คักเนาะจ้ะ อืม ผักฟรีผักปลอดสารจ้ะพี่น้อง <laughs> อยู่บ้านเฮาค่ะบ่ปลูกก็บ่ได้กินนี่เนาะจ้ะเนาะ อืม บ่มีที่ผักอันนี้นะจ้ะ ถ้าบ่ปลูกเฮาก็ บ่ได้เก็บกินอยู่บ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ เด็ดให้เขา นั่นพี่น้อง เด็ดให้เขาแตกอีกจ้ะ ถืกน้ำฝนก็แตกอีกคือเก่า ป๊าดเบิ่งกอนี่นะพี่น้องเอ้ยพู้นน่ะ พู้นน่ะ แมงเจาะใบ ว้ายทากเบิ่งพี่น้องงามหลายพู้นน่ะ มีแต่ใบพู้นน่ะงามหลายยอดเขานั่น พู้นล่ะทาก เห็นบ่ อื้อ อู้เปิดทากให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่ง พู้นน่ะทาก อื้อเอาไว้ต้นนี้เอาไว้เนาะจ้ะ เก็บเลยบัดนี้ โอ้ พี่น้องเอ้ย มาเก็บผักมื้อนี้อุ้ยหมานคักค่ะพี่น้องเอ้ย ผักถูกน้ำฝนไอ้เขาแตกยอดเร็วเร็วแม่ หม่องป้ายุกมาเก็บนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง เออบ่ได้มาบ่แม่น หลายมื้อแล้วบ่ฮะ มาเที่ยวนี้โอ้ยงามคักถูกน้ำฝนแม่พี่น้องเอ้ย ออกดอก บานแล้วก็มี ดอกตุ่มๆกันเยอะเลยจ้ะ มื้อน่ะ พอแล้วค่ะพี่น้องเก็บไปเที่ยวนี้สิส่งไปให้หมู่กินเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปอยู่สิมาเก็บเอาใหม่ค่ะพี่น้องเพราะว่ามันหลายนะจ้ะยังยังอีกหลายอยู่จ้ะพี่น้อง ค่ะ โอ้ยคัดแล้วก็งามงามเนาะพี่น้องเนาะผักอันนี้นี่เขาก็เอาไปทำได้หลายเมนูเด้อจ้ะเด้อเขาเอาไปผัด เขาสิไปแกงส้มหรือทำแกงอ่อมนะจ้ะ ไปลวกกินกับส้มตำกับน้ำพริก จิ้มน้ำพริกได้สารพัดเมนูนะคะพี่น้องแต่ว่าบ่แนะนำให้กินสดเด้อจ้ะเด้อ กินเข้าไปลวกสุกดีกว่าเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายเด้อจ้ะเด้อทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจป้าอยู่กับลุงจอนเด้อจ้ะพี่น้องเจอกันคลิปหน้าจ้า